สวัสดีสวัสดีพี่น้องทักทายสวัสดีหอบแรงเด้อยังอยู่สุดเก่าเนาะหลังจากหอบเที่ยงเอากินแกงหน่อไม้ปิ้งปลาไปแล้วมาหอบแรงเนาะอาบน้ำอีกแล้วเด้อพี่น้องขอหอบเที่ยงนะมาส่งบูดอีกคือเก่ายังอยู่สุดเก่ามาหอบแรงสิเพิ่นส่วนอันโตะมันกรณีนะพี่น้องเว้ย เส้นอันนี้เป็นคล้ายๆแบบเส้นหมี่เนาะอันนี้นะบ้านป้าสแลซื้อมาแต่ไทยเนาะนี่อ่ะอันนี้จะเป็นกรณี ตัวนี้มันสิแบบสีแข็งยังแข็งอยู่แซ่น้ำล้างเนาะเอามาน้ำล้างสแลก็เลยแซ่น้ำอุ่นน้ำร้อน มันทะละอ่อนเนาะ อันกระดูกหมูกระดูกงัวเนาะอีพันแต่สลัดสิขากน้ำไว้ก่อน เปิดน้ำขากไว้ก่อนเนาะ พอดีเดี๋ยวเพื่อแหลกกินแหลกเนาะเดี๋ยวซุ่มแซวกับทีมงานค่ะ ไม่ได้กินกับกิน กินอย่างเดียว ซุ่มแซวแม่โพ ตอกน้ำมาแห้ง นี่มันสิเบิดเลย
บ่ถอกเอาโลดย่อถอกเลย
แป๊บนึงเด้อเนี่ยว่ามีมันคืออันนี้แท้ปะ เอามีก่อนเด้อพี่น้องบัดนึง
ล่างบ่ล่างบ่
ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องพี่ ฮะก็เลือดนะแม่เออล้างแล้วก็ต้มต่างหากค่ะ ใส่น้ำล้างหัวมันล้างเลย ก็เนาะเผื่อถ้าใส่ก็นี่ก็นี่ลวกต่างหากปะวะมันสิบ่ลดบ่หมอนี่เนาะนะแม่
บ่พอสมจักน้ำนะ
เนาะ
หมอน้อยโพด
ลวกต่างหากว่ากรณีเฮาแล้วก็ตั้งน้ำใส่อ่ะ
หมอใหญ่บ่มีบ่บ่มีสมอใหญ่
เบิ่งเบิ่งสิเอาหมอใหญ่
เปลี่ยนหมอใหญ่
เปลี่ยนหมอ
แต่เราว่าที่โตที่เอาเตาใหญ่หมูนะหมูใหญ่อันนั้นจะได้มาตก
เปลี่ยนหมอเด้อพี่น้อง
เด้หมออันนี้ก็ได้แหละ
ก็โลดแม่หมอน่ะก็ได้
มาแล้ว
พูดกูว่าระดับ
เนาะ
อืม
กรณีสอง
ใช่ หมอใหญ่ๆแล้ว
มันใหญ่โพดบอสมันใหญ่โพดบอส
เดี๋ยวเผื่อใส่กรณี
พี่น้องอ่ะสับเปลี่ยนหมอที่สาม
เบิ่งดู
สองหมอคุณเอากรณีก็ได้
เบิ่งดูอาจจะเคิง
ใส่โลกก็ย่านแล้ว
ล่างล่างแล้วก่อนไปล่างแล้วก่อน แล้วเอาทานไปใส่เตาใหญ่มันจะสุกไว้น่ะ
หมอละ เนาะ
เออ เปลี่ยนหมอใหญ่พี่เนาะ
เปลี่ยนหมอใหญ่พี่น้องเอาหมอนี่ยันโบเวิร์ดกรณีนะเพราะว่าถ้าต้มยำต้มน้ำมันสิไข่มันอืดขึ้น
อ่ะดึงดึงดึงอ่ะ
ใส่หมอใหญ่
สิสุกอยู่บ่
เอา
สิบ่ความบ่เอ้ย
นี่
เอาผ้ามาอัด
พันกระดูกเด้อพี่น้องโอ้แมงวันมาละ ฮอด สีนั่นสีมัน กระดูกหมูเนาะบ่หลายก็สิเพิ่นเอาเอ็นงัวมาใส่นะ สไตล์เพิ่นมาเอาเอ็นงัวมาเติมอีกอย่างบ่พอ ละแล้วค่ะ ตัวนั้นมันสิโผล่เพลงมีน้อย ของดีมีน้อย ขั้นตอนนี้หน่อย คนสิโผล่ พระอาจารย์เอาไปเขาเป็นได้ไหมเออ อ่ากระดูกหมู กระดูกติดสิ
ก็เทียมจะเลยค่ะ
อืม พักเทียมอ่ะข้างหน้า
โอ้เธอวันพันมือเธอเด้อ
มุนอุ้ยอุ้ย มุนอุ้ยอุ้ย อืม
น้ำตัวนี้เด้อล่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวนะมันเอาอันนั้นลูกจุ่ม
เอ็นงัวเต้เนี่ย มีทั้งเอ็นอุ้ยกระดูกอ่อนมันแบบกระดูกขามันไหมเอ่ยเนี่ย
ฮะ
คล้ายๆแบบกระดูกขา ลูกพี่น้องผ่าบ่ขาว ฮอด โอ้โอ้นี่สิล้างอีกเทื่อนึงเนาะ อืมอืมรุนละบัดอืม มุนเบิดเคียง
เบิ่งกูสิผูกว่าซะนี่
ผ่าใบเขาแม่เอ้ยพัน
โอ้ยผักตัวน่ะตัวผักบัวเอา
พันเป็นปกปก มาพันมือคนน่ะนะ
ขาหน่อยเลย
โอ้เยียน้ำเลยพี่น้องเออ แฮงมีน้อย สีมันซอย ซอยตอนน้อยๆของดีมีน้อย สีมุกกับแพงคือกันจ้า เบิ่งผ้ากระดูกตัวนี้ก่อน
มาแม่
ปอกเป็ด หืมหืม หืม พี่น้องอ้าว ใส่ลายนะคะสิใส่เครื่องปรุงลายเนี่ย กระดูกกระเดี่ยวเฮากะอันผักล้างเรียบร้อยมานอนวางหนึ่งสแลบค่าคายเครื่องไปนำเฮ็ดไปนำก็เลยบ่ได้ทายเนาะทายแต่บางตอนเนาะพี่น้อง
โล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 พ่อ
เพราะว่าหม้อใหญ่เด้อพี่น้องเบิ่งในกล่องคือสิบ่ใหญ่แต่ที่จริงมันใหญ่เด้อเพราะมันก็หลายเนาะ เพิ่นมียาป๊อกเพิ่นใส่เครื่องปรุงใส่หัวหอมใส่ผักเทียมใส่หัวจิงไข่ลงไปแล้วเนาะ เพิ่นสิเอากระดูกลง
ตัวนี้ลงก่อนบ่
กระดูกหมูกระดูกงัวปนกันเลยเอาลงหมดละ จะได้กะ อ่ะ นี่อืม นี่เนาะพี่น้อง โคยงัว
อืม
โคยงัวก็คือขากระดูกขามันน่ะพี่น้องกระดูกคอขาคอแขน
มันมันบ่ มันบ่เปื่อยกะนี่เอาเด้อ
อืม อ้าว
ใจแต่อันนี้ก็ยังพอแห้งแหละ
ลงไป นี่ อ่า หนังสิบ่หน่อยดอกเนาะบ่หน่อยดอกนะหมอเฮามันกว้างอยู่มันใหญ่อยู่แนมเบิ่งเทื่อ
บ่เอา
เอาแต่กระดูกหมูลงบ่ มันเอาแต่กระดูกหมูก็ได้เอ็นมันดำ
นี่ สิเอาลงบ่เลยเด้หมูอันนั้นน่ะ
ฮะ
เอาลงบ่ล่ะ
บ่กระดูกหมูอันนี้เนี่ย เอ็นของไอ้บอยมันเป็นแบบเอ็นตะโลตะเลบ่ก็จะเอิ้น
ใส่เลยบ่บ่ได้
อ่าอ่าสอดใส่เลยเลย
มันเปื้อนโหลดกับบ่ตักอ่ะ
อย่าเอาน้ำมันลงเด้อน้ำแดงๆอือ ให้มันนัวเข้ากันเลยอ้าว ใส่หลายใส่หลายพุ่นคันน้ำมันเหลือผู้ใดอยากกินเส้นก็ซื้อเส้นมาลวกใส่เอา นี่ ว้าว เยอะแยะเยอะแยะพี่น้อง มันค่ะมันเหมือนเลยเนาะแสลงก็ค่าคล้ายเครื่องแน่ก็มันมันก็ไล่เฮ็ดบ่ทัน พี่น้องเส้นอันนี้แสลว่าก็เจ้าพาดบ่เฮ็ดพาดแบบ ก็เจ้าพาดใส่ซอสมะเขือเทศเอาว่าป่าแสลเอามาส่วนก็เลยส่วนต้มแล้วก็มีกรณีนำเนาะนี่กรณีก็อยู่พี่นี่นี่นี่ แช่ไว้เนาะ แช่ถ้าต้องแช่ก่อนเนาะอยากต้มอยากสุกไว้ พอมันแข็งมันมันเฮิงคำว่าบ่แช่มันสิต้มเฮิงมันสิสุกบ่สม่ำเสมอกันเนาะ นี่
แสบตาแล้ว
สแลกับเมียปอกนะสุดเก่าเบิดมื้อส่งบุญซอยหอมไว้เนาะเวลาเราต้มสุกเราก็โรยผักหอมลงใส่นี่ นี่เนาะ ซอยไว้ใส่ผักหอมมีก้อนเลือดนำเนาะพี่น้องผู้ใดมีผักหอมหน่อยก็ใส่ผักหอมหน่อยนำเนาะผู้ใดอยากใส่ถั่วงอกนำก็ใส่ได้เนาะแล้วแต่ผู้มักผู้ใดมักผักก็ลวกใส่เนาะ แต่ว่าต้มพวกกรณีเนี่ยบ่ค่อยใส่กับผักหลายแล้วโอ้ซอยหอมแสบตาได้แม่
อืม
อืม นี่ป้าเพิ่นสิเอากรณีลวกน้ำร้อนก่อนเนาะ เป็นว่าย้านมันสุกบ่สม่ำเสมอย้านแบบว่ามันเป็นเหลืองๆแปะมันออกย้านมันอันนี้มันไข่อันนี้มันสิบ่แซ่บเนาะ แช่น้ำอุ่นอีก ซ้ำอันกระดูกเปื่อยแล้วก็เราจั่งเอาลงลวกเนาะ
ตัว
อ่ะเตรียมตัวลง อู้ อ้าย
หมอนั่นโหลกกับแบบนี้บ่
ฮอด
อู้จนโบกหมอน
โย
หมอจนพวกยังบ่เติมน้ำอีกเฮาก็
โอ้ยว่าเอาหน้ากระดาษ
อันนั้นเอาลงน้ำลังก็ได้อันนั้นตายว่ะ อย่ามันเปื่อยต้มตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันอ่อนเอาคนเบิ่งดู
เอาเบิ่งดูคนเบิ่งดูหะ
อืม เห็ดป่านอันเกลือหมูเกลือ ปานเกลือหมูแห้งเลย
เกลือหมู
ดูตักออกแน่อันนี้น่ะ
เกลือหมูจังหน่อยนี่เกลือ
ตักออกแน่น่ะน่ะ
เด้อหมูเด้อ
เห็นบ่
ว่าจิงไข่อ่ะอ๋อว่าจิงไข่อีแม่แล้วบอกเออ
เด้อหมูเด้อ อืม
เอาตะปงไว้อีนั่นก็ได้
หมูเด้อหมูเด้อว่ะ
ปงไว้ในโต๊ะก็ได้เดี๋ยวสิเอา
จังหน่อยเกลือหมู
เอิ้นหมูมาแน่
ถิ่มเออ
มาเด้อหมูเด้อเอาเด้อหมอ
หมอยัง
ซีมเบิ่งแน่กลัว
เลยเด้อนี่หมู
ชิมดูเค็มเค็มกับเติมน้ำหมอหนอหมอโบ๊กเลย
ถ้าลงมันก็ใครแล้วว่าหวยมาเป็นได
อืมสวยบอแล้วก็จะอาบน้ำละ
เข้ม
พอดี
อืมกูปรุงมันอันนี้แหละนะ
พอดีนัว
กูจนเหือแตกเหือแตน
พอดีแซ่บ
อืม
ตาขึ้นมามึงดู
โอ้โคยโคย
โคย อันนี้แหละโคยงัวเด้อพี่น้องก็จะเอิ้นแบบกระดูกคอแข้งคอขา
อืมตักใส่ถุง ตักใส่ถุงให้แน่แม่อาจจะเอาน้ำลงบ่
บ่ว่าใส่ไม่ลง
ตั้งใจท้องอยู่แล้วละ
เดี๋ยวเอาไว้ข้างหน้า
ถุงยางเลยว่ะไปเอาถุงมาก่อนเลย
จะแซ่บ อันนี้เย็น
หามี เออมีตัวนั้นล่ะค่ะ อันนี้สิเอาลงน้ำลังเนาะพี่น้องแบบทานมานี่ตัวนั้นน่ะมันสุกไวกว่าตัวนี้มันตัวนี้มันสุกไวกว่าตัวนั้นนานสุกนะพี่น้องก็เลยลงล้างยานเปื้อนเพราะว่ามันเป็นเส้นอันเอียงก็จะเอาพาสปาเกตติบ่พี่น้องสแลกับโหเนาะ เอามาแต่พังไทยพุ่นแหละป่าสแลมาเนาะไปส่วนไปไทยส่วนก็เอามา นี่มาพริกกระเจียวไว้เรียบร้อยเนาะ อืมซอยบักนาว
มา น้ำละลายหมา
หน้าหน่วยหน่อยบ่เอาก็ของประโยงหน่วยใหญ่ก็มีอันน่ะจองอาแถวตามมันกี่ขา
เอาลงใส่
แล้ว
นั่น
ตัวแก่เออมัน
มีแล้วน้ำลาย
อ่า
ใส่ลงตัวอันนี้นะ
อืมเอาลงก็เอาลงเลยซะ
เห็นในนี่นะเอาให้ตาย
มันสิบ่เปื่อยบ่ซะแม่
ตาแต่นี่ก่อน
ตามมาลงซะ
เปื่อยบ่เปื่อยแล้วก็แบบมีนี่แหละ
มันสิบ่เปื่อยบ่ ฮะ
ก็แบบมีนี่แหละตัว
จ้ะ
ก่อนบ่พาเอาลง
เด้
บ่เปื่อยดอก
กูตักมาก่อน
เอาเอาลงซะให้มันไข่โลดกินได้หลาย
กูตักมาก่อนกูตักให้มันมิงก่อน
เฮ็ดเปื่อ <laughs> เออ
เย็นแล้วค่ะแล้ว
ตั้งให้มันมิงก่อน อันนี้สาวมาให้มันมิง อ่ะเบิ่งสิทาใส่ผักหอมให้
น้ำที่โตได้สิเนาะ
โอ้ยตืมเอาน้ำล้างบัดมันเสียมสุกหาจังตืมเอามันจังสบายอ่ะ
สุกว่าเส้นสุกแล้วก็
เฮ็ดสุกแล้วนะ จะคือต้มเทื่อนึงละ
โหลตุ่มไปแช่ถอกน้ำใจมันก็เป็นอักละอักแล้วอ่ะ
เอาเอาเอา
อืม
อ่ะ ป้าเสียงอยู่ลงกัน อ่ะป้า
พ่อว่าซั่น
อืมใส่น้ำ
เนาะ
อืมผักหอม อืมนี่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 
อืม
ไปตะกินบัดนี้
อืม
เรียบร้อย หาซ้ามือหายลูกใส่เนาะ
แนวจอย
มามาเอานี่ลงตอน
เอาเอาลงเอาลง
โอ้โอ้ว้าว
เฮ้ยบวงบวง อ่า
เจ้าเคยตบมัน
คนคนมานี่
เอาลงแล้วก็พุ่งได้
แม่นบอก
คนคน คนเล่คนเล่ ให้มันสุกก่อนแล้วมันสิป่งโลดเสร็จมาสุกพอแห้งผ้ากระต๊ดปูดปูดแล้วเนาะ ให้มันสุกก่อนกว่า
เห็นแหละหวาน
คนตัวตัวเออ เฮ็ดเลยเฮ็ดเฮ็ด
เกลือหมูแล้วพี่น้อง
ตัวตัวเองแล้วตัวตัวตัวเองแล้ว
กินมาเบิดนั่งกินนี่เบิดคืน
แม่เอิ้นเข้ามาแล้วแม่นี่
กินให้มันเบิด
เอิ้นนั่งโทรศัพท์นะเอิ้นแม่อีเหี้ย
สมใจอยากมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เอ้ยอยู่ที่นั้นเบิด
สมใจอยาก
อยากให้มากินน้ำ
มึงเด้อ
เสร็จเลยขายก็เสร็จมี แต่ว่าเอามาต้ม
ก็จะเอาพาสปาเกตตีตีเนี่ยนะใส่ซอสมะเขืออ่า
สินก็จะเอาพัดแต่ว่ากิน
แตนอัพเด้อ
อืมว้าว
มันอันไหวเล็กกันนะ
เอากินก่อน เสียม
สุกเลยเด้อมันสิเบิดเลยเด้อสิ
หมดเสียไปยังก็มันเป็นหนัวทงหนึ่งเลย
นางกินอยู่นี่เบิดคืน
อยู่เป็นหัวบ่เป็นทุก
จับจับ
เอ้ยอย่าบ้าเลือดนะเลือดนะท้องน้ำมันออกก่อน
ดูว่าหามาตบเนี่ย
เด็กกระตอนนี่
ลืมใส่เลือดพี่น้อง
กระตอนนี่ก็มี
เออนี่
เด้เหรอ
ใส่จ้ะ
เบียร์ไปละคน เฮียอะไรก่อนหนึ่ง
อ่ะเอาลง
ลงละ
ใส่เลือด
โอ้ยน่ะ
เลือดไปต้มมาแม่จ้ะจะ
เป็นยังดอก
ต้มเลยนะ
ต้มอยู่บ่
แล้วตุ่มแล้ว
อืม
เป็นแทง
คนบ่แห้งอย่ามันแตก
โอ้ยเติมน้ำไปเด้อ
หนามหน่อย ตายเอาหนามมาถอกซะเลยเลยเอามาใส่นี่เลย
บ่แม่นทุกคน
อ่ะคนดูตน
ยานเปื่อยกว่ามัน
กันยันไข่อย่างว่าอันน่ะมาถอไข่น่ะ
ป่งนะ
เออทอก
กินเลย
เอาน้ำถอกใส่แล้วก็ปื้อ
บ่เป็นเที่ยงถามบ่กินเลยนะเดี๋ยวนะมันสิตีมีปัญหานะ
ความไม้น่ะข่อยสิว่าว่าเอาน้ำใส่แล้วก็ปรุงเฮ็ดได้จักอะไรตืมจะสิใส่น้ำเย็นบ่บัดนี้อ้าวพิษกันเหยาะแล้วเฮ็ดกินกับพี่น้องหลายเซฟ หลายอันวิธี
บ่ละอันใครจะเอามาเอาเด้อ
อ่ะ มาเอาเด้อเสิร์ฟเองนะ
มาเด้อหมูเด้อ
เฮ็ดแต่เว้นจนถาวคำเลย หนะจนบ่มีเวลาอาบน้ำมาเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นแต่คำเอ้ย เห็นเด้อ
แม่ผักหอมมาได้จ้ะ
ฮะ
เด้
กะโหย
พักใส่ใส่
อย่ามาใส่แบบนี้
เอาลงเอาผักหอมลงมาใส่
แยกอ่ะบ่
มันบ่มีสีสันอย่างนี้นะนะ
ขายเครื่อง
เอาใส่หน่อยนึง
มันสิขายเครื่องอันนี้
อยู่สิไข่เกลือ
บอกค่ะ
อันแล้ว
เฮ็ดกับเบิร์ดอยู่แล้วอ่ะ
เอาลง
อ่ะ
นี่
เอาลงเทียมต่อเทียมเจียวนะผู้ไล่เซฟโผดจนลืมพี่น้องเอ
จะเห็นได้เด้อ
อย่าพาลงเมื่อเดินจังไหวเลย
้ยมันไล่เซฟโผด สูตรเพื่อสูตรมันบัดนี้อ่ะ
ไข่
ย่าแหละน้ำหอยแล้วจะปรุงไง
อ่ะ
บ่คนไรนะ
เดี๋ยวมันเย็นมันกะอันนี้ละ
อ่ะ
พ่อบอก
นั่นน่ะมาตักไว้
เขาไปใส่เอง
ของควายเอาเลยตักเอาเอง
เจ้าของไฟได้ตากไหวแล้วบ่อยาก
ตักไว้เออ
ตายอ่ะบายบายมาอีก
ป้ามเนี่ย
มามาแม่
มันจะบอก
โดย บอกสอบกันเลือดได้พี่น้อง
บอสซอกก่อนเลือด คือบ่ปาดเอาเลือดในโค้งตัวเองนะบอสตัวมากินก่อนเลือดนะ
อ่า
ไม่ได้จ้ะ
เดี๋ยวมาเอาตัวนี้ก็ได้อ่ะ
โอ้แต่หาว่าทัวร์ไม่ไลฟ์บอก
มากินกดเลือดนะปาดเอาเลือดในโค้งตัวเองหัน
เอาเอาไปกินโลดอ่ะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกับปินมาหาเกาะพี่ปินไปหาควาย
ใส่ไก่ลายให้ได้เบิร์ดอีกหน่อยกันนะ
ไก่
ก็มีถ้วยกัน
มันมีถ้วยสะหอ
อ้าวอ้าวอ้าวมากถวยไปได้ก็เลือกเอาไปนั้นโซลวนเด้อพี่น้องมัน
ขอยบ่เอาก่อนเลือดเด้
หลายเซฟหลายพี่หลายคนมากเนาะ
อ บ่บ่มาก่อนเลือดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลือดเป็ดเลือดไก่เลือดหยังกระซามเด้อ
มาเด้อพี่น้องมา ส่งบุตรแต่เสายันคำ
ให้ยินให้ยังบ่เสีย
ยันเด้อ
ไม่อยากที่ไหน
จอกละหกสิบพันเด้อ
ต้มรวมมิตร ใส่ไก่จังไหนเออมันคือใส่ไก่
ฮะ
ใส่ไก่
อืม
อันไหนสีเหลืองน่ะ
อันนี้ใส่ไก่
เต็มถ้วย
เต็มหัวอันนี้ก้อนแล้วนี่
สีเขียวอยากรับว่ะเนาะ
การบวกพ่อใหญ่บุญความเอิญ
กิน กินไปนางรับเลยบ่อยกันน่ะ
เออ แกงการบัวใส่กระดูก
อืม
เอ๊ะ
แกงการบวก
นั่งซึมซึมลงเลยตาบ่บ่เอาบ่เอาสีเขียวบ่เอาบ่เอา
อืม สำหรับคลิปนี้จะพาไว้แบบนี้แล้วพี่น้องพากินเลยพาพามนะพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
บ่เอาได้น่ะ
บ๊ายบายสวัสดี
บ่เอา